ขอนแก่นเนี่ยเราก็มีส่วนราชการที่มีความเชื่อมโยงกับสนับสนุน
อืม
ในเรื่องของอุตสาหกรรมสิ่งทอโดยเฉพาะผ้าไหมมัดหมี่นะฮะหลายหน่วยงาน โดยเฉพาะเป็นที่ตั้งของศูนย์ หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์อยู่ที่นี่ด้วยเป็นที่ตั้งของภาคนะฮะ
อืม อืม
แล้วก็พัฒนาชุมชนพาณิชย์นะฮะ อีกหลายหน่วยงานที่อยู่ที่ขอนแก่น
อืม
นะครับฉะนั้นในการจัดงานการประชุมสภาหัตถกรรมโลกที่จะเกิดขึ้นที่ขอนแก่นปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นี้เนี่ย นะฮะเราก็มีงาน
อืม
อยู่งานหนึ่งที่เป็นงาน ไหมนานาชาตินะฮะ ขอนแก่นอยู่แล้วที่จัดเป็นประจำในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน
อืม
นะครับถึงวันที่ สิบ ธันวาคม ทุกปีนะเราก็ สามารถที่จะใช้ กิจกรรมที่เราในงานนี้เชื่อมโยงกับการจัดงาน สภาหัตถกรรมโลกที่จะเกิดขึ้นได้เป็นอย่างดีอันนี้เป็นเป็นเรื่องของการเชื่อมโยงแล้วก็ส่วนเรื่องการสนับสนุนเนี่ยเราก็มีองค์กรภาคเอกชนอีกหลายๆหน่วยไม่ว่าจะเป็น หอการค้าสภาอุตสาหกรรมสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและไม้ นะครับสมาคมท่องเที่ยวและไม้นะที่อยู่ที่ขอนแก่นเนี่ยให้การสนับสนุนนะครับ โดยเฉพาะเรื่องโครงสร้างพื้นฐานไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยเรามีความพร้อมนะสถานที่พักอะไรมีความพร้อมเป็นอย่างยิ่ง
เรื่องของการสนับสนุนของสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการนะครับในฐานะที่เราดูอุตสาหกรรมไมซ์นะครับงานนี้จะมีงานทั้ง International Convention แล้วก็ International Exhibition นะครับแล้วก็เป็นปีที่เพิ่มขึ้นมาในเรื่องของการจัด บี ทู บี นะครับก็จะมีผู้ประกอบการทั้งด้านผ้าแล้วก็ผู้ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมต่างๆที่ใช้ผ้าไหมมัดหมี่เป็น ส่วนประกอบในการ ทำงานเนี่ยก็จะได้มีโอกาสที่จะเข้ามา ทำงานร่วมกันนะครับแล้วก็มาติดต่อซื้อขายนะครับก็หวังว่าเรื่องของมูลค่าทางเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นก็จะเป็นตัวช่วยทั้งในจังหวัดขอนแก่นเองนะครับในฐานะ ไมซิตี้ แล้วก็ ทั้งภูมิภาคแล้วเราก็จะพยายามผลักดันให้เกิดการเดินทางนะครับจากต่างประเทศเข้ามาแล้วก็จากในประเทศข้ามภูมิภาคมาด้วยครับเราประเมินกันว่าอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย คนนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของผู้ประกอบการต่างๆที่มีอาจจะมีบริษัทที่อยู่ในเมืองไทยอยู่แล้วหรือประเทศใกล้เคียงก็อาจจะเดินทางมาร่วมด้วยครับ
นี่คือแขกที่รับเชิญที่เราเชิญมา
ครับถ้าถ้าเป็นเรื่องของผ้าไหมมัดหมี่ก็ประมาณสองร้อย
น่าจะมีเงินอ่าหมุนเวียนประมาณเท่าไหร่ครับสาม
เราหวังว่านะครับได้มากที่สุดเนี่ย เราหวังว่าสิ่งที่ประมาณการของการทำ บี ทู บี ในครั้งแรกแรกๆเนี่ยนะครับก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ล้านบาทนะครับ
จังหวัดขอนแก่นเราได้รับสิทธิ์ในการจัดงาน ประชุมมัดหมี่โลกนะคะหรือเราเรียกเป็นชื่อภาษาอังกฤษว่า World Ikat Textile Symposium นะคะในปี สองพันยี่สิบห้า ในฐานะที่สมาคมเป็นผู้แทนประจำประเทศไทยของสภาหัตถกรรมโลกนะคะเรารู้สึกยินดีร่วมกับทุกท่านในที่นี้นะคะ ถ้าจะนำให้ทุกท่านรู้จักก่อนเกริ่นที่มาที่ไปของงานวิทย์หรืองานประชุมมัดหมี่โลกเพื่อให้ทุกท่านได้ทำความเข้าใจและจะได้รู้สึกว่าร่วม ภาคภูมิใจไปด้วยนะคะงานนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบหก นะคะโดยที่ ผู้ร่วมก่อตั้งก็คือมิสเตอร์เอ็ดดิกอองนะคะแล้วก็มิสแมนเจลีนาลูล่านะคะเป็นทั้งสองท่านปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาสภาหัตถกรรมโลกนะคะ